ต่างๆถึง ลูกศิษย์ที่ ได้อุตส่าห์ สั่งสอนกันมา 5 สัปดาห์แล้วนะครับว่ามาถึงสัปดาห์ที่ 5 นี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับลูกศิษย์ของเขา ขอเชิญ เทรนเนอร์ท่านแรกนะครับเป็นตัวแทนครูทางด้าน Voice Trainer จาก Gen X Academy ครับขอเชิญครูบีครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆนะคะ ก็ ครูบีดูจาก วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ เป็นรอบซ้อมใหญ่กับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบจากคะแนนเต็มร้อยเนี่ยทุกคนยังมีแกลบ ที่จะต้องเติมคะแนนให้เต็ม นะคะ แต่ว่าถ้าเริ่มนับจากวันที่เราเข้าบ้านกันมา ถือว่าทุกคนทำได้ดีขึ้น จะมากจะน้อยแตกต่างกันนะคะ แต่ขอให้ทุกคนเพิ่มคะแนนของตัวเองค่ะ ให้ไปถึง100ให้เร็วที่สุดนะคะ เอาใจช่วยแล้วก็นำเอา คำแนะนำจาก commentator ไปใช้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วเจอกันที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครูบีครับ ต่อไปเป็นตัวแทนจาก Acting Trainer ครับจากสถาบันดนตรีมีฟ้า